นักรังสีเทคนิค หรือผู้ที่ประกอบวิชาชีพรังสีเทคนิคนั้น ต้องมีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการทำงาน รวมถึงปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งหมายถึงประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบอาชีพการงานนั้นกำหนดขึ้น เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณชื่อเสียง และฐานะของสมาชิก ทำให้ได้รับความเชื่อถือจากสังคม นักรังสีเทคนิคต้องมีความรู้ควบคู่กับคุณธรรม ต้องสร้างบุคลิกลักษณะอุปนิสัย และพฤติกรรมที่ดีงาม เพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองและผู้อื่น ในการทำงานต้องแสดงคุณลักษณะของบุคลากรทางการแพทย์ ได้แก่ การมีกิริยา มารยาทดี มีความน่าเชื่อถือ ความสุขุม มีวาทศิลป์ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความอดทน มีสามัญสำนึกในการตัดสินใจที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ให้บริการโดยผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง และรู้จักประยุกต์ใช้หลักความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ในการให้บริการทางการแพทย์ เช่น การจัดสถานที่นั่งรอที่เหมาะสม มีน้ำดื่ม หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ บริการ มีการดูแลในการป้องกันอันตรายจากรังสี การดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยตลอดระยะเวลาการให้บริการ เป็นต้น การพิถีพิถันในการทำงานนั้น จะทำให้เรารู้ว่าการใช้รังสีที่เหมาะสมจะให้ประโยชน์มากกว่าโทษ คุณธรรมในใจเราจึงมีความสำคัญควบคู่ไปกับการทำงาน ผู้ป่วยเยอะมาก เราต้องคอยดูแลตลอด เราต้องลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ผู้ป่วยก็ต้องมานั่งรอนาน ถ้าได้รับการบริการที่ดี พูดจาดี อ่อนโยน มีน้ำใจ เราก็เหมือนไม่ไปเพิ่มทุกข์ให้ผู้ป่วยจากการที่เขาไม่สบายอยู่แล้วด้วย ผลตอบแทนของนักรังสีเทคนิคที่เราทำงานอย่างหนัก มุ่งมั่นต่อการทำงานนั้นก็คือ รอยยิ้มของผู้ป่วย การที่ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ถูกวิธี และหายจากโรคภัยต่างๆ
การทำงานด้วยความรู้และมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ นอกจากจะทำให้การทำงานของเรามีคุณภาพและประสิทธิภาพแล้ว ยังส่งผลให้ผู้ที่ได้รับบริการได้รับประโยชน์และความพึงพอใจสูงสุดค่ะ